ปิ้ว กลับมาแล้ว Boyfriend บอก
That's a spicy meatball!
เกม <laughs> เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' นะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะ ที่พี่หยิบมาให้ทุกคนได้ดูกันก็คือ VS กับ Speedrunner Mario นะฮะ เอาว่ะเขาบอกว่า Boyfriend กับ Girlfriend นะฮะ ตอนนี้อยู่ในวันหยุดไง แล้วประมาณว่าพากันมาเที่ยวในวิดีโอเกมฮีโร่อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็พวกเขาเนี่ยได้มาเข้าสู่ Kingdom Mushroom Kingdom นะ อาณาจักรเห็ดนะครับ เอาเป็นว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะสำหรับ vs Speedrunner Mario นี้นะครับแม่เอาเป็นว่าก็เป็นอีกหนึ่ง mod ที่เหมือนเอา Nintendo มา X กับ Friday Night Funkin' นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆนะครับ มาครับ อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Story Mode กันเลยนะฮะ แล้วก็ <laughs> เฮ้ยทำดีจังอะ อันนี้คือทั้ง2 week เลยป่ะ week แรกมันคือ Terminal Velocity นะฮะ แล้วก็ week ที่ 2 Terminal Velocity Parallel เฮ้ย น่าสนใจ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันที่ week ที่ 1 กันก่อนเลยนะครับ ไป week ที่ 1 มาระดับ hard เฮ้ย <laughs>
That's a spicy meatball!
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ทำดีนะ <laughs> เออ มาริโอของเรา เออ <laughs> เข้าใจเอามารีมิกนะฮะ ทำได้ดีนะ หน้ามาริโอแฮร์ดีอันนี้ เออ Girlfriend ระวังเจ้าตัวดอกไม้กินคนมันโผล่ขึ้นมากัดก้นนะ เออ <laughs> วิ่งวิ่ง เออ มันไป Yeah.
สวยงามนะฮะ mod นี้ <laughs> เพลงแรกก็เอาซะฮาน่ารักเชียว มาเพลงที่2ไหนดูหน่อยซิ มีตั้งหลายเพลงเนี่ย mod นี้ มา ปุยปุย ปุยปุย เออ เย่ อาจับปะปุยปะปุยปะปุย <laughs> เสียงมาริโอมันเป็นอย่างนี้เหรอ <laughs> ปะปุยปะปุย เออ ได้อยู่ได้อยู่ เออ <laughs> เพิ่งเห็นไอคอนหน้าตาตลกตลก มา สวยงามตบมือ เออ มาว่ะ <laughs> มันก็มันไปอีกแบบนะ โอ้โหลูกศรเร็วจัง เออ โอ้โหใช้ได้ มา เออ โหใช้ได้เนี่ยเอาจริงๆมา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมอดที่ท้าทายใช้ได้นะ ลูกศรโหดดี มา อือหือ โหดโหดโหด อือหือ <laughs> เราสะปวดมือเลยเนี่ยมา เออ โอ้โห <laughs> พลาดไปทั้งหมด15ตัวนะถือว่าโหดใช้ได้นะฮะลูกศรมา
So long, Bowser. Thank you so much for playing my game.
<laughs> เฮ้ยคิดได้ไงวะ โยนออกไปนอกเกมเลยเจ้า Boyfriend ตัวแสบเข้ามาป่วนเราได้ไงฮะในนี้เราคือพระเอกนะเฮ้ยอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน week ที่2กันต่อเลยนะฮะด่าน Terminal Velocity Parallel นะครับไปดูกัน ปิ้ว กลับมาแล้ว Boyfriend บอก
That's a spicy meatball.
3, 2, 1, go!
<laughs> ประโยคเปิดตัวประโยคเดิมเลยอย่างแฮ Boyfriend บอกนี่คือโลก parallel นี่คือตัวชั้นอีกตัวหนึ่งที่เหมือนตัวชั้นอีกตัวหนึ่ง โอ้โห เออ มา อือหือ โหใช้ได้ โอ้โห เออ มา โว้ อือหือ เหมือนมันยาฮูยาฮูตลอดเลยเนอะ แต่ตอนนี้แบบไม่ได้ดูความยาฮูมาแล้ว <laughs> แค่ตั้งใจกดลูกศรของตัวเองก็เหนื่อยแล้วนะ ลูกศรโหดใช้ได้มา โอ้โห พลาดไปทั้งหมด14ตัวนะครับเพลงนี้ เฮ้ยแต่ก็สนุกดีนะโหใช้ได้เลย
3, 2, 1, go!
มาเพลงที่2ของวีคที่2ตื่นเต้น อย่าทำให้เราตกใจสิ <laughs> รีมิกเพลงได้เจ๋งดีนะเอาจริงๆ มันทำให้พี่นึกถึง mod แมทอะเอาจริงๆนะ กลิ่นอายมันได้นะคล้ายๆกับ mod แมทเลย ได้ เออ โอ้โห โอ้โห เออ มา รั่ว โอ้ยปวดมือ เลิกยาฮูได้แล้วปวดมือ มาริโออันนี้โหดมากเลย มา ตอนจบนี่แบบเขายังชั่วหน่อย เอาละครับ เพลงที่2ก็จบลงแล้วนะมาเพลงที่3โอ้โห โอ้ my god แอะ มือเริ่มไม่ไหวแล้ว เออ มา โอ้โหพลาดไปครึ่งร้อยแล้ว <laughs> มา ถึงไหนถึงกัน มา ส่งมา โอ้โห มา mod นี้ร้องโอ้โหไปกี่ทีเนี่ย <laughs> โอ้ มา100 กว่าตัวแล้ว โอ้128เกม <laughs> เกม <laughs> ทำได้แห่มากๆเลยนะเอาจริงๆ เอาละครับเดี๋ยวมาดูเพลงโบนัสกันนะฮะ Mario Vania มาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันระดับ hard นะ
3, 2, 1, go!
ให้ดูฉากตายก่อน <laughs> พลาดตัวเดียวตายเลยเหรอ เอาใหม่นะดูฉากตายไปเลยแล้วกันนะครับ มาเรามาดูกัน มา รีมิกได้ดีนะ พอดี เย้ เรามาเจอมาริโอเวอร์ชันแซนหรือแซนเวอร์ชันมาริโอดีวะเนี่ย วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง เย้ <laughs> โอ้ยแห่ เย้ ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ต้องสมาธิดีๆเลยนะฮะ เพราะว่าถ้าเรากดพลาดตัวเดียวนี่คือเราจะตายเลยนะ อันตรายอันตราย สวยงาม เจ้าแซนลิโอ เจ้ามาริเซน <laughs> แล้วแต่คนเรียกแล้วกัน เอาละ สำหรับเพลง Mario Vania ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ
Thank you so much for playing my game.
เฮ้ย <laughs> มาริโอพูดด้วย Thank you so much for playing my game เอาละครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาทุกคนไปก่อนครับ แล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ